ครัวยาดามาแล้วจ้า สืบเนื่องมาจากเมนูไหว้เจ้าที่นะคะ ทุกคนนี่แหละได้ไก่แล้วก็กล้วยนะคะ ทุกคนเป็นเมนูไหว้เจ้าที่นะคะ ก็ทำการชำแหละไก่ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะหั่นชิ้นนะ วันนี้เป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแม่ค้ารัญญดาเนี่ยจะทำเมนูอะไรให้ทุกคนแบบว่าได้ดูกันนะ นี่เลยก็เอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แหละค่ะทุกคนก็ชิ้นประมาณแกงอะค่ะที่เหลือก็แบ่งเอาเดี๋ยวเราจะทำเป็นไก่อบอีกครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงจะเป็นแกงนะเนี่ยได้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปอกกล้วยค่ะทุกคนกล้วยที่เอามาไหว้นะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วก็ปอกอย่างนี้ค่ะทุกคนปอกแบบอ่าให้เหมือนมีเปลือกติดนิดๆนะคะ ทุกคนแบบปอกแบบถากๆภาษาอีสานเรียกถากๆนะคะปอกแบบว่าให้มันผิวสีเขียวมันออกนิดนึงแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ตัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆแบบนี้นะคะ พอดีคำกำลังแกงนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีนี่เลย กล้วยแล้วก็ไก่แล้วก็เครื่องแกงพริกแกงเผ็ดแกงคั่วนะคะกะปิเกลือนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้นะคะ แล้วก็วันนี้ใช้กะทิเป็นกะทิกล่องนะคะ ไม่มีกะทิสดนะตั้งไฟแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็เครื่องแกงเกลือกะปินะคะ ลงไปผัดคั่ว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 ให้หอมนะคะทุกคน ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาจนกะทิแตกมันก็เติมกะทิไปอีกนิดนึงค่ะ ทุกคนให้แบบมันๆเนาะแล้วก็ใส่ไก่ที่หั่นไว้ตะกี้เนี่ยลงไปค่ะ ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาผัดกับเครื่องแกงให้แบบหอมแล้วจนแห้งนะคะ ให้เครื่องแกงอะซึมลงไปแล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ผัดผัดผัดคั่ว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 แล้วก็เติมหางกะทิลงไป หางกะทิก็คือน้ำเปล่าผสมกับกะทินิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้ใช้กะทิกล่องนะเนี่ยค่ะทุกคนพอไก่เปื่อยสุกได้ที่นะ ก็ใส่กล้วยลงไปค่ะทุกคน ใส่กล้วยลงไปนะ แล้วก็พอมันแห้งๆก็เติมน้ำหน่อยนิดนิดนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าคือเราต้องทำกล้วยให้สุกนะ กล้วยก็จัดอยู่ในประเภทมันชนิดนึงนะคะ ทุกคนอ่าคือก็ต้องแบบนิดนึงอะค่ะนานนิดนึงก็เติมน้ำพอสมควรแล้วก็ปรุงรสค่ะใส่น้ำตาลลงไปใส่ชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมดูค่ะรสชาติเป็นยังไงนะคะ มันก็คือจะมันๆเผ็ดๆแล้วก็กลมกล่อมนะคะนี่ใบมะกรูดข้างบ้านเอามาโชว์นิดนึงใส่ใบมะกรูดลงไปอีกเพิ่มความหอมนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่าเราเน้นหอมเน้นสมุนไพรใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยค่ะ กล้วยสุกแล้วนะคะ ทุกคนนี่กล้วยก็ประมาณสุกแบบเหมือนแบบกล้วยต้มอ่ะเออแล้วก็เนี่ยสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟค่ะ ทุกคนมือขวารอกินข้าวแล้วหิวมากหอมแบบหอมทะลุจอหอมแบบหอมไปทั่วบ้านค่ะทุกคนนี่อ่าน้ำนิดนึงเสิร์ฟค่ะ